มันมันเรื่องจริงหรือเรื่องเหรียญวะหนึ่ง
ยัง
บอกว่าหนึ่งแบบเรื่องจริงหรือเรื่องเหรียญ
เรื่องจริง
อ่าบ่ได้สร้างภาพเป็นบ่
โบ
ว่าดาวว่าดาวของของอีหลีบ่ปะนี่
ก็เรายางลงมาแต่ตะเกียนเนาะ ก็เอาสายไฟยางลงมาซื่อๆเนี่ย
เด้
ดาว
ทอดบ่ได้แน่มึงดาวซ้ำ
เออ
ก็ว่าแตัวมันว่ามันผมสร้างภาพมันบ่แม่นน่ะดาวมันเป็นจังซั่นยังว่า
หวงของ
หวงของ เป็นสร้างที่หวงของไง เฮ็ด
ให้มาตั้งแต่พูด
ไปต่อเจ้าอ่ะ
อืม
เอฟ ซี หลงป้าน่ะ
ไปไปสร้างคลิป ของอยู่นี่คือของดาว
เดี๋ยวของอยู่นี่คุณดาว อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
เป็นปลาร้า
ปลา
ปลาร้าสับ
ใส่ปลาแดกมาใส่ปลาร้าอยู่ใส่ปะนี่ ปลาร้าพี่พงเพชร
ถ่ายบ้านเจ้า
ปลาร้าพี่พงเพชร
แมน
โอ้ขายดีมากเลยพี่พงเพชรถ้าพี่พงเพชรได้ดูคลิปนะ เอามาอีกนะครับ
ปลาร้ามาอีก
บ้านดาวเลี้ยงเลี้ยงแต่ไอ้
ยังเอส
ปลาร้าเนี่ยเลี้ยง เอฟ ซี อ่ะ
ฝีมือยายอั้น
พี่มือยาน
เป็นคนปรุง
แม่นเหรอบอกว่ามันก็ดีแซ่บคักไว้ เอฟ ซี เฮ็ดให้กิน
หลงป่าบ่พี่กรุณาหลงบ่ หาเห็นละไป เออเดี๋ยวใส่ไปเยเลิ่นไป อยู่หมองไหน เออเออเออเดี๋ยวบอกเพิ่นไปเดี๋ยวนี้ละ นะนึง หลงป่า
เดี๋ยวเราไปตุตามดูกันนะครับว่า เอฟ ซี หลงป่ากันอีกแล้วนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ไปหาเห็ดเดี๋ยวเราไปตามกัน ไป
พี่แดง
ไป เจ๊ก รถเจ๊ก เจ๊ก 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 อยู่เฮียนบ่ เมียเมียเจ้ากับหมู่ เอฟ ซี หลงทางหลงป่า วี ลูกขึ้นนะแม่ เขาไปหาหมองทางไหน เลิบเลิบ บ่อยู่ บ่อยู่เฮ็ดจังได๋บอกว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ลงป่านี่แหม่ เขาปองเขาไปหาเห็ดพุ่นตัวเนาะ ฮะ เอาก็อีหลีตัวนี้แหม่ บอกบ่เสียอีกว่า
มันบ่กัดดอก
ตัดบ่ละมาน ไปไปไปตามหาคนจะเข้า
โอ้
เขาไปหาหม่องป่าใด
อยู่
เอาอีหลี เอฟ ซี โทรมาบอก
เลยโทรมาบอก
ฮะ
เลยโทรมาบอก
พี่กรุณา วีบ่ได้บ่เล่นได้อ่า ไป
เจ้าได้เยอะ
เขาเคยไปหาแถวใดสั่น
ประกาศกินเลย
ฮะ รอตัวยังครบบนบ่ทนโทรมา เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์กันเดียวกันนี่จี
เออ
คนละคันไป
เดี๋ยว ยายพาย
บอกบ่เสีย ยังไม่เจอนะครับ ทางหัวเราทางหัวเรา ทางหัวเรา ทางหัวเรา เฮ้ยอะไร ทางขอรู้เด้อทางขอรู้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาตายมาเฮ็ดกันตายพอดกันกล้องพร้อมมาดิแม่ ถ่ายคลิปพร้อมมาดิแม่ พี่ลี่พี่ลี่ ไหน พี่กรุณาไปไหนอีก
มันไม่มีเน็ตหรอกเขาเก็บไปหมดแล้ว เรามามืดจะค่ำแล้ว
ใครว่าหลงทาง
ใครหลง
ฮะ
ใครละหลง
ไม่รู้แหละใครโทรไปหาแม่ดาว อือ โอ้ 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 พี่กรุณา โอ้ หายแล้ว มันเป็นลมค่าแดดอะไรโอ้นี่เห็ด พี่เห็ดพี่เห็ด พี่เห็ดเห็ดเห็ดยังคักเลยนี่ มาเอามาเอา มาเอามาเอามาเอา อ่าไม่ได้โกหกจริงๆเออจริงๆล่ะ มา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  ไหนว่าลงป่า
โอ้ยพี่ทักทาย
<laughs> เอาโอ้ยช้างมันหลุด ผมว่าแต่ช้างมันหลุดมา อ่ะจริงๆไปเจ็บอ่ะเห็ดจริงๆ
ถ้าไม่เจอตีหัวล้านเด้อ
เออเออเออจริงๆ
นี่
ไหน
นี่โอ
โอ้
ยจะหาว่าไม่แน่เด้อ
้ แกงแล้วก็ใส่น้ำเยอะไปไปเจ็บเห็ดจริงๆเห็ดอะไรสีเหลือง
เห็ดมันปู
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ จริงๆ ไป
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยมดตะเลิน
อืม
มดไปในนี่เลย
อืม จอมปลวกนี่จริงๆอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่น
พี่สวัสดีมา
เอาไม่เชื่ออะไรไง ใครโทรไปหาแม่ดาวอ่ะพี่กรุณาบอก เอา ก็ว่านี่หลงป่า ไงนี่เด้แม่ นี่นี่นี่ไม่ดี นี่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  นี่เห็ดนี่เห็ดนี่เห็ดจริงๆเยอะแยะเลยนี่
ใครเขาจะเก็บดอกกระติดลิศ
นี่นี่ เยอะแยะเลยนี่มันกินได้ไหม มันกินมัน กินได้ไหม
โอ้ยมันเห็ดมันปู
เออนั่นแหละเห็ดมันปู
แต่ดอกมันเล็ก
อ๋อเล็กดีกว่าไม่ได้เลย นี่นี่นี่เยอะแยะเลยนี่ นี่
ทำไมไปดูแต่เห็ดดอกอย่างนี้มาเก็บตรงนี้ดีกว่านี่
ว้า
ไม่เชื่อตะเลินแล้ว
เอา เขาหาเห็ดทำไม
มาเลอะเลย
เขาหาเห็ดทำไมไม่ขายอู้
ว้า ว
อู้ของจริงนี่ว่ะ
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
โห
กินได้ไหมอ่ะ
อืมผมมาเฉยๆหรอก
เนี่ย
ไหนไหนมาดูด้วย โอ้โห เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนี่
เป็นยัง แม่ไฟกินได้บ่นี่
มันเป็น โอ้ยมันเป็นเห็ดชีสร้างที่นั่น
แม่ไฟ
เห็ดเมาเห็ดเมา
โอ้ กินเบียร์ตายอีกยากอีก เอามานี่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  จริงนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ของจริงเนี่ย
อันเนี้ยได้
ไอตัวนี้เห็ดแป้ง
โอ้เห็ดแป้ง
นั่นนั่นนั่นใช่ไหม
โอ้เพิ่นว่าดอกเป็นยังไงเพิ่นว่า ไหนว่าพี่กรุณาโทรไปไหนพี่กรุณาอยู่ไหน
นู่นน่ะ
บ่ เจอแล้วเจอแล้ว ฮะไอพี่กรุณาใครโทรไป
ไม่ใครโทรเลย
ฮะอู้เหงื่อแตก <laughs> ไหน โอ้ได้เยอะ
เนี่ยจ้ะ
เอาใครไม่รู้ว่าใครโทรมาไม่ได้รับโทรศัพท์จริงๆ พวกแม่แม่ เอฟ ซี ก็บอกให้ผมมาตามดูว่าหลงป่า ไม่ได้โทร โอ้โหเก็บเห็ดเหมือนมืออาชีพมากเลยเคยเก็บด้วยเหรอพี่กรุณา ฮะ
มาเพิ่งครั้งแรก
เกิดมาเพิ่งครั้งแรก โอ้ยอดยังตะเจ๊ก ไหน โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วบ้านนี้ไม่ต้องตามดอกบ้านนี้ ไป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  ไปบ้าน พอแล้วพอแล้ว แมน บอก เอฟ ซี ปัญหาเห็ดอยู่นี่แหละเจอตัวแล้ว
ไปวะเจ้า
ฮะ
ไปวะ
ไปจะได้ค่อยไปไปมือถือหรอก จะว่าขอตัวป่ะบ้านนี้
ก็ได้เห็ดเนาะ ก็อยู่ภาคปัญหาเห็ดเนาะ
จะจะว่าเขาตัวตัวข่อยบ่นี่จะว่าข่อยตัวเจ้าบ่
เจ้าตัวข่อยตัวเนาะ
ตัวยังบอกว่าแม่ดาวรับโทรศัพท์อยู่
โมเมนต์พี่กรุณาไม่ได้ถามพี่กรุณาเนาะเอ้า
โอ้ย ฮะยังก็
พี่กรุณาเพิ่นว่าเจ้ารอดตัวแล้ว
รอดตัวยังก็ข่อยไปทำอยู่ใครไม่รู้ว่าใครโทรไป
เออ
ปะปะปะ
ไปวะวิ่งยางไม่ซื้อหนึ่ง
โอ้ยหลงทางเลยเว้ย
ก็ทราบว่า
ปะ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 
ยัง
ปะปะ
บ่ไปหรอก
โอ้ยไปจะได้ปะนี่ กลับบ่ถึงแล้วนี่ ไปส่งข่อยก่อนข่อยบ่ฮู้ทางกลับ
ตกหรอก
อ่า ป่านนี้
ไข่ที่โค้งกำลังออกตุ่มตุ่มเสื้อตาอยู่
จะถามพี่กุณามึง
พี่กรุณา
เออ
ตะเลินขี้โม้เปล่าพี่กรุณาโทรไปเหรอ ฮะ
เก็บได้ดอกเลยเนี่ย
แล้วเนี่ย
เก็บเห็ดเบียร์
อันเนี้ย
ไหน
เอออย่าเก็บมาไงเด้อเมาเลย
อันนี้ล่ะ
อะไรไหน อันนั้นไหนหางานหน้าหงายหน้าขึ้นดิ เออ
เห็ดอีอย่างนั้น
กินได้เห็นเจ้าใคร
แล้วอันนี้กินไม่ได้ดิ
เอาสรุปไม่มีใครโทรไปใช่ไหมพี่กรุณา แสดงว่าผมถูกหลอกครับ เอฟ ซี โอ้ย เอฟ ซี อยู่ที่บ้านโกหกผมแล้วให้ผมมาตามมาหา เอฟ ซี อยู่ที่ป่า
นี่ตรงนี้มันดอกเห็ดโคนไป
โอ้ยกลับก่อนสัน
ข้างคอ
โอ้ ไหน
เอออยากให้สั่ง
ห่วยแม่นบ่ล่ะ มาสร้างไปยังย่านสร้างเห็นว่ามันสร้างเจ้าของเนาะ
เลี้ยงช้างเรากลัวช้างอีกอย่าง
เอ้ยมันสร้างเจ้าของเนาะ
ไปถอยหลังกลับ
ไปไปไปกลับกลับกลับพ่อละละ กลับบ่นี่
ถอยหลัง
พี่กรุณากลับไหมนี่
บอก
ยังไม่กลับโอ้ย โอ้ทีละคาสโน โอ้ยไงผมกลับถูกนี่ นี่ เอฟ ซี ครับ ไม่มีคนโทร ไม่มีคนโทรนะว่าหลงป่านะครับคลิปนี้นะครับ ก็ แสดงว่า เอฟ ซี อยู่ที่บ้านแกล้งผมให้มาหาเห็ด ไม่แม่นบ่ล่ะผมกลับถึงบ่เนาะบาดนี้เนาะ อ่ะ เป็นหนังสือเนาะบาดนี้ กลับถูกไหมนี่ เออมันไปถึงบ่นี่แม่ วีรถผมจอดอยู่ทางนี้ไม่ใช่บ่ ฮะ โอ้ เดี๋ยวผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะกลับถูกหรือไม่ถูกนะ โอ้ยไปไปมาผมจะหลงป่านะนี่ ดูอะ โอ้โห กลับถูกไหมนี่ นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ